สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่สนุกกับภาษาเขมรและนี่คือพี่เล็กอาจารย์ที่มีทรงคุณวุฒิของเรานะคะ เป็นคนไทยใช่ไหมคะ
คนไทยค่ะ
แต่รู้จักภาษาเขมร
ชื่อ ใช่ค่ะ
เป็นอย่างดีซะด้วย
ค่ะ ก็พูดไทยได้ตอน7 ขวบค่ะ
อ๋อแต่
เพราะว่าที่บ้านไม่พูดเลย
อ๋อตอนนั้นพูดภาษาเขมรอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
วันนี้คำต่างๆที่เราจะสอนนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะอาจารย์เล็กคะ
เรื่องคำทักทาย
เป็นคำทักทายอย่างเช่นสวัสดี
สวัสดีถ้าใช้ทางการนะคะ ต้องพูดว่าจุมเรียบสัว
จุมเรียบสัวสวัสด
เออี แล้วถ้าเกิดว่าคุ้นเคยกันแล้วล่ะคะ
คุณเคย
สัวสเดย์
สัวสเดย์แปลว่า
เฮ้ยสัวสเดย์
เฮ้ยสวัสดีเหมือนกันอันนี้คือลักษณะเพื่อน
ใช่สวัสดีคุ้นเคยแล้ว
ลักษณะเพื่อนเอาละค่ะคำต่างๆในวันนี้คำทักทายเดี๋ยวอาจารย์เล็กจะสอนให้ได้ชมกันค่ะ
ใช่ค่ะ คำศัพท์คำแรกเกี่ยวข้องกับคำศัพท์เกี่ยวกับการทักทายนะคะ คำแรกนะคะ จุมเรียบสัวแปลว่าสวัสดี สวัสดีครับพูดว่าจุมเรียบสัวบาท สวัสดีค่ะจุมเรียบสัวจ้า นะคะอีกคำหนึ่งที่แปลว่าสวัสดีคือซัวสเดย์ ซัวสเดย์ สวัสดีครับซัวสเดย์บาทสวัสดีค่ะซัวสเดย์จ้าต่างกันอย่างไรสวัสดีเหมือนกันนะคะต่างกันก็คือจุมเรียบสัวใช้กับคนที่เป็น อาวุโสกว่าเราหรือเป็นใช้กับทางการนะคะสำหรับซัวสเดย์ใช้กับบุคคลที่คุ้นเคยกันแล้วนะคำต่อไปนะคะ ขอบคุณพูดว่า ออกุล ออกุล ขอโทษพูดว่า สมโต สมโต แล้วผู้ชายคำขานรับให้พูดว่า บาส บาสผู้หญิงให้พูดว่า จ้า
เอาละค่ะเห็นไหมคะคำต่างๆของคำเขมรง่ายจะตายไปใช่ไหมคะ
ง่ายมากเลยค่ะ
อย่างเช่นสวัสดีสวัสดี
สวัสดี
แล้วก็เป็นทางการอะไรนะคะ
จุมเรียบสัว
จุมเรียบสัวอย่างนี้เป็นทางการนะคะเราก็ต้องใช้คำศัพท์ภาษาให้เหมาะสมกับใบหน้าและก็เหมาะสมกับรูปร่างหน้าตาของเราด้วยนะคะแล้วก็วันนี้คิดว่าหลายๆคนคงจะได้คำศัพท์ไม่มากก็น้อยไป
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เล็กมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เกี่ยวกับ มันเป็นมารยาทค่ะ ทางสังคมของเขมรก็มีขอโทษ
ขอโทษ ก็คือว่า
เมื่อทำอะไรผิดพลาดไปใช่ไหมคะ
อ๋อขอโทษเมื่อสักครู่เพิ่งสอนไปอะไรเอ่ย
โซมโต
สมโตะ ส้มโต๊ะแต่ถ้าหากว่าออกุลแปลว่าอะไรคะ ขอบคุณ
អរគុណเก่งมาก
คุณเอาละค่ะเทปนี้นะคะสำหรับการสอนสนุกกับภาษาเขมรคงต้องติดตามในเทปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ